สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้รีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของตัวละครซาราคิเคมปาจิกันไปแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเราจะอัปเกรดตัวละครอิจิโกะแล้วก็ตัวละครเบียคุยะเป็นระดับ UR ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ตัวละครไหนนะครับที่เราควรจะทำขึ้นเป็นระดับ UR เป็นตัวละครแรกนะครับผม สำหรับในเกมนี้นะครับจะมีตัวละครบางตัวที่สามารถทำการอัปเกรดเลื่อนขั้นให้กลายเป็นระดับ UR ได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 2 ตัวละครเท่านั้นนะครับ ตัวแรกก็คือตัวละครอิจิโกะนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครคุจิกิเบียคุยะนะครับ สำหรับตัวละครอิจิโกะเนี่ยจะเป็นตัวละครแจกฟรีเริ่มต้นนะครับผม ก็คือได้มาเนี่ยมันจะเป็นระดับ R เนาะ ก็สามารถทำการอัปเกรดเลื่อนระดับไปเรื่อยๆจนเป็นระดับ UR ได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวละครคุจิกิเบียคุยะนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยระดับ SSR ก็ยังสามารถอัปเกรดเป็นระดับ UR ได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งวิธีการนะครับที่เราจะทำการอัปเกรดตัวละครทั้ง2ตัวนี้เนี่ยให้เป็นระดับ UR นะครับ เราจะต้องเข้าไปอัปเกรดพลังในระบบอาวุธวิญญาณนะครับผม ก็คือกดไปที่คำว่าทีมนะครับ เลือกไปที่ Spirit Relic เนาะ ถ้าภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าอาวุธวิญญาณนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดนะครับผม โดยใช้หินวิญญาณม่วงนะครับ ก็คือหินวิญญาณสีม่วงๆตรงด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผม ซึ่งเจ้าหินวิญญาณม่วงเนี่ยมันก็มีช่องทางในการหาอยู่หลายช่องทางเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราจะสามารถรับหินวิญญาณม่วงได้เนาะ เราสามารถกดไปที่กระเป๋านะครับ คลิกไปที่ไอเทมที่เราต้องการแล้วกดที่คำว่าซอสได้เลยนะครับผม มันก็จะมีบอกอยู่นะช่องทางในการหาหินอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะครับ สำหรับช่องทางที่1นะครับก็คือได้จากการลุยเนื้อเรื่องหลักนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระดับปกติหรือว่าระดับ Elite ก็ตามนะครับ เมื่อเราทำการลุยไปจนถึงจุดที่มันกำหนดนะครับผม มันก็จะมีไอเทมหินม่วงนะครับ แจกเราอยู่นะครับ อันนี้ก็คือช่องทางแรกในการหานะครับผม ต่อมาช่องทางที่2นะครับ เราจะสามารถหาได้จากกิจกรรม arena นะครับ ก็คือทุกวันเนี่ยเราจะสามารถลง arena ได้ฟรี 5 ครั้งใช่ไหมครับผม ซึ่งไม่ว่าเราจะลงแพ้หรือว่าชนะก็ตามนะครับ มันจะมีของรางวัลก็คือกล่อง reward อยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเราลงครบ 5 ครั้งต่อวันนะครับ เราจะได้รับหินวิญญาณม่วงมาจำนวน 1 เม็ดนะครับผม เท่ากับว่าเราก็สามารถหาหินม่วงได้จากกิจกรรมนี้วันละ 1 ชิ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปช่องทางที่ 3 ในการหาหินวิญญาณม่วงนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปหาได้จากกิจกรรมไต่หอคอย challenge นะครับ ก็คือ Extreme Challenge ตรงนี้นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราจะได้หินวิญญาณม่วงเนี่ยชั้นละประมาณ 1 ก้อนนะครับผม ซึ่งถ้าเราสามารถไต่หอคอยไปได้ชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยจำนวนหินวิญญาณม่วงที่เราได้รับเนี่ยก็จะได้รับเป็นจำนวนมากนะครับ บางคนเนี่ยผมเห็นนะครับไต่ไปจนถึงจะชั้นที่100แล้วนะ ในเซิร์ฟ global ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอันดับ1เข้าไปถึงชั้นที่ 300 กว่าแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสิ้นสุดที่ชั้นที่เท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะไต่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งระบบที่ค่อนข้างยากนะครับผม ถ้าตัวละครเราไม่แข็งจริง ไม่แรงจริงเนี่ยก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาช่องทางที่4นะครับที่เราจะหาได้ก็คือ สามารถหาได้จากกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์นะครับผมที่ให้เราเนี่ยหาไอเทมเหรียญทองนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปแลกในร้านค้ากิจกรรมได้ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับจะมาประมาณ เขาเรียกว่าไงดีจะมาประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับผมจากที่ผมลองสังเกตในเซิร์ฟ global นะ แต่ว่าในของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็น่าจะต้องรอดูทีมงานนะครับว่าเขาจะจัดกิจกรรมออกมาแบบไหนนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาหินวิญญาณม่วงเนาะต่อไปเรามาดูวิธีใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับวิธีใช้งานนะครับ ก็ให้ผู้เล่นกดไปที่คำว่าทีมได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเลือกไปที่ฟังก์ชันอาวุธวิญญาณนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกอัปเกรดนะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ยระบบจะบังคับให้เรานะครับ อัปเกรดได้แค่ตาตัวแทนยมทูตของตัวละครอิจิโกะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าปิ่นขุนนางนะครับผมจะเปิดให้เราอัปเกรดก็ต่อเมื่อเราทำการอัปเกรดนะครับผมของอิจิโกะเนี่ยให้กลายเป็นระดับ 3S ก่อนนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเราต้องทำการอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเนี่ยให้เป็นระดับ SSR ก่อนนะครับ พร้อมกับต้องมี Level ID เป็นเลเวล 30 เนาะ มันถึงสามารถจะปลดล็อกฟังก์ชันปิ่นขุนนางของตัวละครเบียคุยะได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Level ID ผมก็เกิน 30 แล้วนะครับ แล้วผมก็ทำการอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ SSR เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยทำให้ฟังก์ชันปิ่นปักผมตรงนี้นะครับผมสามารถปลดล็อกได้แล้ว นี่นะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกประมาณว่า สามารถทำการอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละคร คุจิกิเบียคุยะจาก SSR เป็นระดับ UR ได้นะครับ เราก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่เลือกอัปเกรดตาตัวแทนยมทูตของอิจิโกะนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ UR ได้ตอนประมาณ Level ID 50 นะครับผม อันนี้คือผมลองอัปเกรดในเซิร์ฟเวอร์ Global เองนะ ประมาณ Level 50 เนี่ย เราจะเลื่อนขั้นอิจิโกะเป็นระดับ UR ได้เนาะ ส่วนถ้าใครนะครับเลือกอัปเกรดตัวละครเบียคุยะเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ากว่าจะขึ้นเป็นระดับ UR ได้เนี่ย ก็น่าจะมี Level ID ประมาณ 60 กว่าๆเลยนะครับผม เพราะว่ากว่าที่เราจะอัพเบียคุยะได้เนี่ย เราก็ต้องเอาหินม่วงเนี่ยมาอัปเกรดตัวละครอิจิโกะให้เป็น SSR ก่อนนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่หลายๆคนสอบถามผมเข้ามาบ่อยมากเลยในไลฟ์เนาะก็คือเราจะอัปเกรดตัวละครไหนขึ้นเป็นระดับ UR ก่อนดีนะครับ ผมให้เลือกแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าใครนะครับเติมเงินเอาเบียคุยะมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อัปเกรดตัวละครเบียคุยะให้เป็นระดับ UR ก่อนเลยตัวแรกนะครับ เพราะว่าตัวละครเบียคุยะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีการโจมตีแบบกลุ่มแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับ ซึ่งมันจะเอาไป combo กับตัวละครปู่ยามาโมโตะเกริวไซที่จะเข้ามาในอนาคตได้ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าปู่ยามาโมโตะเนี่ยก็จะโจมตีเป็นกลุ่มเหมือนกับเบียคุยะเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอามาลงพร้อมกันนะครับ เอามา combo กันเนี่ยบอกได้เลยครับว่าบันเทิงแน่นอนนะครับผม ulti 2ตัวเนี่ยเผลอๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามอาจจะแตกได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่เป็นสายฟรีแล้วก็ไม่ได้เติมเงินแบบผมเลยเนี่ยกว่าจะมีโอกาสได้ครอบครองตัวละครเบียคุยะนะครับ ก็ต้องมีเลเวล ID เกิน 60 นะครับผม ซึ่งมันใช้เวลานานมากนะครับ ผมเล่น global มาประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลยังอยู่แค่ 58 เองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้เลือกอัปเกรดก็แนะนำอิจิโกะไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอยู่แล้วเนาะ สามารถอัปเกรดตัวละครอิจิโกะเป็นระดับ UR ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ยเกิดว่าเราได้ตัวละครเบียคุยะมาเนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชัน reset นะครับ เอาหินมาอัปเกรดให้ตัวละครเบียคุยะก็ได้นะครับผม ก็คือตรงเนี้ยสมมุติว่าผมอัพเพิ่มไปใช่ไหมครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่า reset อยู่เนาะ เราสามารถใช้หินหยกแค่ 300 ชิ้นเนี่ย เอาหินม่วงกลับคืนมา แล้วก็เอาไปอัพให้ตัวละครเบียคุยะได้เลยนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ ใครที่มีตัวละครเบียคุยะเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปั้นเป็นระดับ UR ไปก่อนเลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับผมก็แนะนำว่าให้อัปเกรดตัวละครอิจิโกะไปได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะยังไงเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับวิธีการอัปเกรดตัวละครให้เป็นระดับ UR ผมก็ขอตัดจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้ามีอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ